ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ยังได้ด้วยนะฮะ ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ grand sale เหลือเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถเก๋งซีดานในสไตล์วัยรุ่นแต่ว่างบน้อยกันบ้างดีกว่านะฮะ นี่คืออีกหนึ่งตำนานของขวัญใจวัยรุ่นชายไทยเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเอ็ด HONDA Civic FD นางฟ้า หนึ่งจุดแปด S Auto ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร Honda Civic FD นะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถที่แบบว่าได้รับการยอมรับเลยว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่สวยมากนะฮะ เรียกว่าขับไปไหนเนี่ยโหหล่อดูดีเลยนะฮะ เป็นขวัญใจวัยรุ่นมหาลัยสมัยก่อน อ่ะวันนี้นะฮะเป็น FD โฉมท้ายๆแล้ว เป็น Minor Change ปีผลิต สองพันสิบเอ็ด แท้เลยนะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะ หนึ่งจุดแปด S Auto นะ เป็นรถบ้าน สอง มือเท่านั้นเอง รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะ อายุอานามของเขา สิบสี่ ปีเข้าไปแล้วนะฮะ แต่บอกเลยคันนี้เนี่ยโอ้โห สภาพนี่สวยมาก เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะฮะ วันนี้ที่ให้เห็นนี่คือเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะว่าล้างขึ้นมาเนี่ยสวยขนาดไหนครับ มาดูพร้อมกันเลย กระจังหน้า Minor Change นะฮะ เป็นโครเมียมด้านบน ด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำสวยๆเลย ไฟหน้านะโคม multi-reflector นี่ใสปิ๊งเลยนะฮะ มีไฟตัดหมอกรูปไข่ให้ด้วยสำหรับตัว Minor Change นะฮะไฟหน้านะโคม multi-reflector นี่ใสปิ๊งเลย มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะ สีสันนะฮะ แน่นอนครับ สิบสี่ ปี มันต้องเคยผ่านการเก็บสีกันมาบ้าง จากเจ้าของเดิมนะฮะ ที่เห็นนี่คือผมไม่ได้ทำอะไรเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลย สวยมาก สีบรอนซ์เงินออกแดดเงางามระยิบระยับเปล่งปลั่งเป็นประกาย เคาะไปยังบางใช้ได้ กันชนนะฮะ สีสันโอเคมากนะ เจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลย อาจจะมีสะเก็ดบ้างขนแมวหน่อยๆนะฮะ ก็ตามสภาพนะฮะ สิบสี่ ปีมีกันบ้าง แต่ภาพรวมถือว่าโอเคไปตามนี้เลยนะครับ แถบขวาก็เช่นกันนะฮะ สีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาถือว่าสวยดูดีเลยนะครับ มีนิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะสะเก็ดเบาๆขนแมวบางๆนะแต่อันนี้เราขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าภาพรวมถือว่าสวยแล้วก็ราคาย่อมเยาแล้วนะครับขอไปก็บางๆตามอายุ นะเนียนใสใช้ได้มือจับจะเรียบๆนะฮะ ส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มากันศาสตร์ให้มาก็ดูดีเลย กระจกข้างก็เรียบๆนะฮะไฟเลี้ยวจะมาอยู่ตรงนี้แทน หลังคานะฮะสีสันเจ้าของเดิมให้มาก็เชื่อว่าเก็บสีมาแล้วล่ะ สวยเนียนเลย ขอไปใช้ได้นะครับ แม็กจริงๆไม่ใช่ลายนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นของโฉม เอฟ อี นะฮะก็ขอบคุณเจ้าของเดิมมากที่เปลี่ยนแม็กมาให้เราเท่ๆนะก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับแม็กใช้ได้นะครับเรียบร้อยดีนะครับส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Firestone นะครับเบอร์ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ Firestone ปีโอ้ยี่สิบห้าเลยเหรอโอ้โหได้ยางปียี่สิบห้าเลยฮะขอบคุณเจ้าของเดิมมากชุดนี้นี่ดอกเต็มๆดอกลึกๆสวยๆเพราะฉะนั้นใครได้ไปนี่คุ้มมากนะครับ ล้อหลังครับดิสเบรกเช่นกันแม็กหลังสวยเนียนกริบเช่นกันได้ยาง Firestone ปียี่สิบห้าเลยโอ้โหดอกเต็มๆครับดอกสวยๆกริบกริบใครได้ชุดนี้ไปคุ้มมากๆประตูด้านหลังขวานะฮะ อ่ะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกประตูด้านในนะฮะก็สวยๆเดิมๆแห้งๆนะฮะไม่มีชนหนักอะไรแน่นอนอ่ะเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อ่ะซอกประตูด้านในน็อตเดิมนะฮะน็อตเดิมไม่ถอดสติ๊กเกอร์เรียบเนียนนะฮะเสาด้านหน้าขวาเม็ดอาร์คสวยงาม และอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับ ซอกในแห้งๆเลยนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนมาด้านหลังกันต่อนะฮะ ก็คันนี้จะมาแบบเรียบๆมีเฉพาะสปอยเลอร์ให้ นะฮะมีถลอกนิดหน่อยอันนี้ก็ตามสภาพนะเพราะว่าที่เหลือด้านบนดูดีนะฮะ สวยใช้ได้ นะฮะไฟท้ายซ้ายนี่เป็น minor change แล้วก็จะเปลี่ยนจากไฟกลมเป็นไฟแปดเหลี่ยมเลยนะครับฝาท้ายสีสันเรียบร้อยนะฮะไฟท้ายแปดเหลี่ยม minor change กันชนหลังสีสันก็โอเคใช้ได้เรียบร้อยดี นะฮะ มีขนแมวเบาๆบางๆก็ไม่เด่นอะไรฝั่งนี้เรียบร้อยนะฮะ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยกุญแจ <laughs> ไม่มีรีโมท อ่าไม่มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะ เป็นตัวประหยัดนะเปิดด้วยมือแบบนี้อ่ะเปิดมาแล้ว ตะเข็บด้านหลังโหแห้งสนิทสวยมากเดิมนะครับเดิมมากเลยเม็ดอาร์คครบกระจกนี่เดิมๆของ Honda เลยนะฮะซ้ายขวานี่ตะเข็บซ้ายขวาเม็ดอาร์คครบสติกเกอร์ครบนะฮะอาฝาท้ายเดิมๆนะฮะ แนวซิลิโคนเดิมๆจากโรงงานนะด้านในเดิมหมดนะแห้งสนิทนะฮะรูกลมคมกริบนะฮะ พื้นที่ด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะจุสัมภาระได้เยอะ มีถาดรองกันกระแทกมาด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมาก พรมสวยมากนะครับ มีล้อไหลให้แม่แรงอุปกรณ์ถอนล้อครบเลย ล้อไหลเป็นล้อกระทะนะครับ ด้านหลังก็เดิมหมดนะแห้งสนิทแนวซิลิโคนแห้ง ไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างเดิมเดิมโรงงานสุดท้ายแถบนี้ก็สวยดูดีเช่นกันนะฮะ สรุปแล้วคันนี้ล้างขึ้นมาก็ตั้งขายได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะฮะอย่างมากก็ขัดสีให้ท่านอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน นะฮะขนมงขนแมวมีบ้างนะแต่ว่าถือว่าเล็กน้อยบางมาก มองแทบไม่เห็น นะสีสันก็ตามอายุนะฮะเจ้าของเดิมเคยเก็บมาให้อยู่แล้วกระจกข้างสีสันโอเคใช้ได้นะครับมือจับเรียบๆฟิล์มกันสาดดูดีสี่ล้อดิสเบรกแม็กเป็นรุ่น เอฟ อี มาลงโอเคสวย ได้ยางปียี่สิบห้าก็คุ้มแล้วพี่น้อง ดอกเต็มๆโอ้โหใช้กันยาวๆครับล้อสุดท้ายสวยอีกแล้วนะฮะแล้วก็ยางไฟสโตนปียี่สิบห้าเช่นกัน ดอกเต็มๆฮะโอ้โหได้ชุดนี้ไปเหมือนได้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะฮะประตูหลังซ้ายเปิดมาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ อาเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบอาซอกประตูด้านในน็อตเดิมน็อตแห้งไม่มีถอดแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามผลิตประกอบประเทศไทย เลขเครื่อง อาร์ สิบแปด เอ ลงท้าย พี ศูนย์หกสามหกหก ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ดี ลงท้าย พี สามศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในเดิมเดิมแห้งๆไม่มีชนแน่นอนภาษีต่อแล้วครับหมดพฤษภาปีหน้า กระจกเดิมๆโรงงานของ Honda ไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ เกียร์ออโต้ ห้า สปีดแบบดั้งเดิมนะครับ อ่าแล้วก็ไมล์แท้ด้วย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลฮะไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับโครงสร้างก็เดิมๆหมดนะฮะ ซอกในฝั่งขวาแห้งๆเบ้าโช้คสวยๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบ นะฮะ แก้มอาจจะดูยากนะฮะเพราะว่าพลาสติกนี่บังมิดเลยอ่ะดูแชสซีเอาแล้วกันว่าแห้งคานเคินอาจจะดูยากนะฮะแต่พอเอี้ยวตัวดูได้อยู่ ว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามนี่นี่นี่ตรงนี้จะเห็นชัด นี่นะแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้เบ้าโช้คซ้ายขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยซอกในก็สวยแห้งดูฝาดีกว่าฝาโปร่งน็อตไม่เคยถอดสุดยอดมากสิบสี่ปีน็อตไม่ขยับ สติกเกอร์เนียนทุกแผ่นนะฮะ สติกเกอร์ครบทุกแผ่นเม็ดอาร์คครบทุกเม็ด รูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฝาโปร่งน็อตไม่ถอดไม่กระชอกแม้แต่ตัวเดียวสุดยอดมาก สวยใสนะฮะ ส่วนใหญ่ เอฟ ดี ในท้องตลาดตอนนี้ค่อนข้างโทรมหมดแล้ว แต่คันนี้ถือว่าห้องเครื่องใสจริงๆฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อไป จริงๆ สเปคเดิมมันจะเป็นเบาะผ้า เบาะกำมะหยี่ ขอโทษ เป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะ แต่ว่าที่เห็นนี่คือเจ้าของเดิมก็ให้มาแบบนี้เลย คือเขาหุ้มมาให้เราเรียบร้อยแล้ว น่าจะหุ้มมาหลายปีแล้ว อาจจะมีเหี่ยวมีถลอกบ้าง แต่ก็ถือว่าเล็กน้อยมากนะครับ ที่เหลือนี่ค่อนข้างสวยดูดีเลย เดี๋ยวนี้รถภายในสีเทาเดี๋ยวนี้หายากนะฮะ อ่า ดูคลาสสิกมากนะครับ เบาะปรับด้วยมือ แผงประตูฮะ สวยดูดีนะฮะ ของเดิมจะเป็นกำมะหยี่นะ นี่เขาเปลี่ยนเป็นหนังสีเทาสวยนะครับ ภายในเทาเดี๋ยวนี้เริ่มหายากนะ ฟิล์มก็สวยฮะ เป็น สาม เอ็ม ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก อ่ะ ด้านหลังฟิล์มสวยแผงใสเลย โอ้โห เบาะสวยจริงๆครับ รถ สิบสี่ ปีคันนี้ถือว่าสภาพนี่เนียบมากนะ ดูแลรถได้ดีจริงๆเลย ตอนนี้ถอยเบาะคนขับมาสุดแล้วนะครับ เพื่อจะมาดูว่านั่งสบายไหม เข้ามาแล้วก็ถือว่าสบาย เข่ายังไม่ติดนะฮะ นั่งได้ทั้งคนตัวใหญ่ตัวยาว หลังคาก็จะเตี้ยหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเตี้ยมาก ยังพอเหลือระยะไว้ไม่ให้มันอึดอัดมากนะครับ องศาการเอนก็ถือว่าประมาณนี้นั่งสบายใช้ได้นะครับ ตัวเบาะสวยดูดีเลยนะครับ ตรงกลางมีที่วางแขนที่วางแก้วน้ำให้ โยนของไปด้านหลังไม่ได้นะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้โล่งๆไม่มีอะไร แต่ก็ดีไซน์ได้ดีนะฮะ พื้นที่ขยับแข้งขยับขาให้มาเยอะ ขึ้นลงง่ายนะครับ ทรงรถอาจจะเตี้ยๆหน่อยนะฮะ ก็เป็นรถสไตล์วัยรุ่นเนาะ แผงประตูสวยฟิล์ม สาม เอ็ม ยังดูดี ประตูหน้าซ้าย แผงสวยเนียนใส ฟิล์ม สาม เอ็ม สวยๆ เบาะหน้าซ้ายสวยมาก สภาพดูดีเลย ไปลองขับกัน จริงๆ รุ่นนี้โฉมนี้ยังไม่มีปุ่มสตาร์ททั้งนั้นแหละ จะเป็นกุญแจเสียบแบบนี้สำรองมีให้ท่านอีกดอกหนึ่งนะครับ ไม่ปัจจุบัน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับ ถือว่าไม่น้อยมากกับรถ สิบสี่ ปี ตกปีละหมื่นต้นๆ เท่านั้นเอง เปิดแอร์ก่อนฮะ รุ่นเริ่มต้นหรือรุ่น S นั้นจะเป็นแอร์ manual นะครับ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับทิศทางได้ สาม ทิศทางเนาะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแบบ manual แอร์ auto ไม่มีนะฮะ แต่เย็นเหมือนกันนะครับ ความเย็นใช้ได้ คอนโซลเท่มาก คอนโซล สอง ชั้นบนล่างนี่ นี่แบบว่าล้ำมากในยุคนั้นถือว่าว้าว ด้านบนจะเป็นมาตรวัดความเร็ว ส่วนด้านล่างจะเป็นวัดรอบนะฮะ นะระยะคอนโซลกระจกถึงตัวพวงมาลัยค่อนข้างไกลมากเลย คอนโซลเป็นพลาสติกสีเทานะครับ สวยเนียนใสเลยนะครับ ถุงลม สอง ลูกนะฮะ พร้อมเบรก เอ บี เอส นะฮะ หน้าจอขายกันแบบคลาสสิกฮะ ในยุคนั้นก็จะฮิตกันแค่ ซี ดี เอ็ม พี สาม แค่นั้น บลูทูธยังไม่มีนะฮะ เครื่องเสียงเดิมติดรถ อ่า ยังใช้ได้นะฮะ แล้วก็ด้านล่างเป็น power outlet เนาะ ยู เอส บี ยังไม่มีนะฮะ ขายแบบคลาสสิก โอ้โห คอนโซลกลางบอกเลยสวยมากนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนร่วมรุ่นนี่ลอกๆกันหมดแล้ว แต่คันนี้ถือว่าเนียบมากกริบมาก นะฮะ เกียร์เป็นออโต้แบบดั้งเดิม นะฮะ ก็ใช้งานง่ายสบายๆ อ่า มีที่วางของเนาะเบรกมือเท่มากเลยนะฮะ แน่สวยมาก ตรงกลางสวยเลยอ่ะ ดูดิ เนียนกริบเลยนะฮะ เป็นที่วางแก้วน้ำเท่ๆแบบนี้นี่ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีเทาเนาะ เลื่อนไม่ได้นะ ด้านในโล่งๆ ไม่มีอะไร พวงมาลัยนะฮะ มี multifunction ข้างซ้ายอย่างเดียว เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงขวาไม่มีอะไร นะครับ ลอกๆก็ไม่แปลกฮะตามอายุลอกทุกคันอยู่แล้วสิบกว่าปี รวมถึงโลโก้ก็รุ่นนี้ลอกทุกคันอยู่แล้วถุงลมอะไรก็ยังใช้ได้ เนื้อพวงมาลัยสวยมากนะ อีกหนึ่งอาการประจำรุ่นรุ่นรุ่นนี้พวงมาลัยชอบลอกนะ แต่คันนี้ถือว่า ยังสภาพดีมาก น่าจะจอดคุมผ้าเป็นหลัก นะ ปรับทิศทางได้ หนึ่งขึ้นลง แล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้นิดนึง ครบสี่ทิศทาง เอ้ากระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้ คนขับหนึ่งบาน เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยใช่ไหม ใช่ เดี๋ยว พับไฟฟ้าด้วยเนาะ ส่วนไฟตัดหมอกจริงๆ ถ้าตามสเปค น่าจะไม่มีนะฮะ พอดูจากปุ่มน่าจะติดเองติดเพิ่มมา จากเจ้าของเดิมติดเพิ่มมาให้ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางอีกหนึ่งดวง ที่บังแดดเป็นผ้านะครับ มีกระจกแต่งหน้าให้ ซ้ายขวาเลย เพดานสวยดีนะ ดูดีมาก เนียนกริบฮะ เป็นสักหลาดสีเทา เจ้าของเดิมทำอะไรไป นะ โมตุน น้ำมันเครื่องโมตุน น้ำไส้กรอง ตอนไมล์แสนเจ็ดห้าไม่ใช่ นี่จะถึงอีกทีแสนเจ็ดห้าอ๋อ นี่ไงเขาเข้าตอนแสนหกเก้านะฮะ เพิ่งเปลี่ยนมาตอนเมษาแสนหกเก้าเนาะ เปลี่ยนของอู่นอกนะฮะ อาเกะซ้ายเปิดมาแล้วเนาะ อ่ะ มีแฟ้มให้นะฮะ อ่า มีคู่มือใช้งานให้นะครับ คู่มือใช้งานมีนะฮะ นี่ปีสิบเอ็ดเนาะ แต่ว่าสมุดเข้าเช็คระยะไม่มีแล้วนะครับ เจ้าของเดิมไม่ได้ให้มาเพราะว่ารถสองมือ นะ แต่ว่าก็ดูแลรักษารถดีมาก สำเนารถกันดีกว่าแหมกระจิตริดน่ารัก ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นี่คือตัวท้ายๆแล้วนะครับ แล้วก็เป็นป้ายกรุงเทพตรงหมวดด้วยยอหญิงกอไก่ นะ จดทะเบียนปี ห้าสี่ นะฮะ สีเทาเดิมโรงงาน เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ดี ลงท้าย พี สามศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด เอ บี พี ศ ศูนย์หกสามหกหก เบนซินสี่สูบ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ อ่ะลองขับกันดีกว่า ข้อดีของรุ่นนี้นะฮะ เนื่องจากเครื่องยนต์บล็อกนี้ทำมา อ่าเป็นตัว minor change นะ หนึ่งจุดแปด i-VTEC เพราะฉะนั้นเรื่องอาการต่างๆ อาการที่เคยมีในล็อตแรกๆเนี่ย พอเป็น minor change ก็ได้รับการปรับปรุงและจนปัญหาค่อนข้างน้อยมากนะครับ รวมถึงอาการประจำรุ่นคือเรื่องเกียร์ ต้องบอกว่าปีท้ายๆก็น้อยแล้วนะฮะ ดีขึ้นเยอะแล้ว คือเป็นรุ่นปรับปรุงแล้วนะครับ อ่า แล้วก็เกียร์นะครับ ค่อนข้างทนทานนะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์เฟืองแบบดั้งเดิม เริ่มจากวงเลี้ยวกันก่อนเลยดีกว่า วงเลี้ยวแคบดีนะฮะ ช่วงล่าง โอ้โห นุ่มมาก ช่วงล่างนี้ยังนุ่มมากอะ ความคล่องตัวเป็นเลิศฮะ กลับรถง่ายๆเลย เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ถือว่าพุ่งมากเลยนะฮะ พุ่งดีมาก นะ เบรกจึ๊กยังแน่นใช้ได้ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ กล้องหลังเดี๋ยวแถมให้แล้วกันนะฮะ ตามสเปคเขาไม่มีอะไรให้เลย เดี๋ยวเราติดกล้องถอยหลังเพิ่มให้ นะฮะ แบบติดแยกเป็นจอแขวนเล็กๆตรงนี้แล้วกันนะฮะ พวงมาลัยจะแน่นๆ firm ๆ กระชับจับแล้วมั่นใจนะฮะ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไป น้ำหนักพวงมาลัยคือดีมาก คือจุดศูนย์ถ่วงก็ต่ำด้วยนะ เป็นรถรุ่นหนึ่งที่สาดโค้งได้ดีมาก ขับเร็ว ได้เข้าโค้งแรงๆมั่นใจนะ ไม่ค่อยหลุดโค้งไม่ค่อยเสียว เพราะว่ารถเขาเตี้ย นะฮะ รถเขาจะทรงวัยรุ่นหน่อย โอ้ ช่วงล่างนุ่มมากเลย นะ วันนี้บอกเลยใครงบน้อยนะฮะ อยากได้รถเก๋งในสไตล์วัยรุ่นนะฮะ อยากได้รถที่มันเดิมๆด้วยเฟี้ยวๆแบบนี้นะฮะ สภาพนี้บอกเลยไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูราคากันเลย Honda Civic เอฟ ดี นะฮะ หรือว่า Civic นางฟ้านี่คืออีกหนึ่งตำนานของรถเก๋งขวัญใจวัยรุ่นชายไทยเลยนะฮะ แม้ว่าปัจจุบันนี้ก็จะเปลี่ยนโฉมไปแล้ว แต่ว่าถ้าพูดถึงรุ่นหนึ่งเลยที่อยู่ในความทรงจำว่า โอ้โห มันหล่อมากนะ ก็คือรุ่นนี้เลยฮะ Honda Civic เอฟ ดี โฉมนางฟ้า แล้ววันนี้ราคาต้องบอกว่าลงมาอยู่ในจุดที่คนงบน้อยก็สอยได้แล้ว วันนี้เราแนะนำตัวนี้เลย สองพันสิบเอ็ด Honda Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด S Auto ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร ราคา Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ยังได้ด้วยนะฮะ ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ Grand Sale เหลือเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์กับเราวันนี้ส่งฟรีทั่วไทย เครดิตดียังฟรีดาวน์ยังออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะฮะ แต่คันนี้ต้องบอกว่าอายุรถก็ สิบสี่ ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอายุรถเกิน สิบ ปีไม่ได้มี warranty เต็มระบบให้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเรารับประกันให้เอง สาม ส่วนนะ เครื่องยนต์ เกียร์ แล้วก็กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และเหมือนเดิมครับ ก่อนออกรถ เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Honda ให้ท่านด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แล้วก็แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย อ่า ใครงบน้อยนะ อยากได้รถเก๋งเท่ๆแบบนี้รีบ add ไลน์มาเลย ไอ ดี ไลน์ด้านล่าง แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์ เราอยู่ถนนกาลประพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม